ครับสวัสดีครับอยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับทางช่องแคทมิวโฟโต้ครับคลิปนี้นะครับพาพี่น้องมาขายผลไม้ริมทาง นะครับเมื่อนี้เขาได้เป็นของสวน นะครับผม ได้เป็นบักนัด นะครับสับปะรดเบอร์ใหญ่เบอร์จัมโบ้นะครับเป็นสับปะรดสายน้ำผึ้งนะครับ จากท่าอุเทนนะครับนครพนม เมื่อนี้เขามาขายในราคาหก โลร้อยนะครับ สามโลห้าสิบหกโลร้อย นี่นะครับพี่น้อง ส่วนรูปแบบการขายนี่ยังบ่ชัวร์นะครับเพราะว่าทีมงานพรมแดงเขาขายเป็นครั้งแรกขายมือแรกก็ว่าได้ นะครับอุปกรณ์ที่ใส่เขาก็ใส่จากที่เขาขายอย่างอื่นนั่นละนะครับก็มีแค่โฮมกับตาซัง นะครับมีโฮมกับตาช่างนะครับ กะกะว่าจะบริการปอกฟรีน้ำเนาะสำหรับพี่น้องที่อยากได้หมากเดียวหมากเดียวสองหมากนะครับปอกให้ฟรีพร้อม นะครับ อุปกรณ์เตรียมปอกเขาก็จะมีพวกถุงมือนะครับถุงมือใหม่ เอาไว้เสียบเนาะเอาไว้เสียบกิน นะครับมีดเขียงพลาสติกนะครับ ถุงนะครับ นี่หกคูณสิบสี่ แปดคูณสิบหกแล้วก็สิบสองคูณยี่สิบนะครับ ส่วนรายละเอียดการขายหรือว่าขายดีบ่ดีนี่พี่น้องคอยติดตามในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้พาอัปเดต นะครับเปิดท้ายขายสับปะรด นี่นะครับ สับปะรดท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ จุดที่เฮาขายอยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับก็บ่ไกลกันปานใดนะครับระยะทางก็ร้อยกว่ากิโลนะครับแต่ยังบ่รู้เด้พี่น้องว่าจะขายดีบ่ดี นะครับแต่ขอลองเบิ่งก่อนนะครับเป็น เป็นการคาใจมาแต่โดนแล้วก็ว่าได้เนาะเฮาบ่ทันเคยลองเลยนะครับสับปะรดทั้งที่เฮาอยู่ นะครับทีมงานพรมแดงเฮาอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ อยู่กับหม่องมันก็ว่าได้แต่ว่ายังบ่ทันได้เคยขายนะครับ อยู่กับหม่องกับบอนนะครับของดีประจำจังหวัดแต่ยังบ่ทันเคยขายเลยนะครับมื้อนี้ก็ได้มาลอง เป็นเบอร์ใหญ่เบอร์โบโบ เบอร์จัมโบ้ บักสองโลกว่าพุ่นละ แต่ละหมากนะครับ นี่นะครับผม พาพี่น้องอัปเดตนะครับร้านของทีมงานพรมแดงเฮาไว้ก่อนนะครับส่วนรายละเอียดได้เฮ็ดในคลิปต่อไปนะครับว่าเจอปัญหาหยัง นะครับบักนัดเก็บได้จักมือนะครับมื้อนี้เฮาลงของอยู่ที่ห้าร้อยกิโลนะครับคอยมาเบิ่งกันว่าจะขาย เบิดภายในจักมือนะครับเดี๋ยวผมก็จะเฮ็ดคลิปแยกออกไปอีกให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ